สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีแอปแจกเงินฟรีนะครับเป็นแอปแจกเงินใหม่นะครับที่จากการที่เราเล่นเกมนะครับก็แอปนี้นะครับแค่เราดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับเงินเข้าไวมากนะครับก็สำหรับคนที่สนใจรับเงินฟรีๆนะครับก็ให้เรานะครับรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะผมก็มีแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Macaron Case Merc นะครับเป็นแอปพลิเคชันสำหรับแจกเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับเราสามารถที่จะแค่โหลดแอปแล้วก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับซึ่งแอปนี้เกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับแล้วก็ถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับฉะนั้นก็ใครที่ต้องการที่จะรับเงินฟรีจากแอปพลิเคชันนี้นะครับคุณจะต้องมีในส่วนของบัญชีของ True Money Wallet อันนี้นะครับซึ่งถ้าหากว่าคุณยังไม่มีบัญชีนี้นะครับก็ให้ไปสมัครแล้วก็เชื่อมต่อกับเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะครับเพื่อที่ว่าจะได้โหลดแอปปั๊บแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับซึ่งถ้าคุณไม่ได้โหลดนะคุณก็จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับฉะนั้นก็รีบไปโหลดแอป True Money Wallet กันก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับไปแจกเงิน True Money Wallet กันดีกว่านะครับซึ่งผมไม่ได้แจกเองนะแต่ว่าเป็นแอปพลิเคชันของ Macaron Case Merge นะที่เขาจะแจกให้เรานะครับ ตอนนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 1K หรือ 1,000 ครั้งนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่เราจะทำการติดตั้งเราต้องมีพื้นที่ใน memory ของเรานะหรือโทรศัพท์ของเรานั้นประมาณ 73 เมกะไบต์นะครับที่เราต้องเตรียมไว้เพื่อที่ว่าจะได้โหลดแอปนี้นะครับ แอปนี้นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของเวอร์ชันการเปิดตัวอยู่นะครับก็เลยไม่มีรีวิวอีกนะครับก็ให้เราทำการกดติดตั้งตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับระหว่างที่แอปพลิเคชันติดตั้งแล้วก็ตรวจสอบว่ามีในส่วนของความปลอดภัยหรือเปล่าตรงนี้นะครับเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันก็ตรวจสอบแล้วว่ามีความปลอดภัยดีเราก็กดย้อนกลับไปนะครับจากนั้นก็ให้เรากดคำว่าเล่นได้เลยนะครับก่อนหน้านี้ผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะครับมาในส่วนของแอปพลิเคชันนี้เราก็กดเปิดเลยก็คือกดเล่นเลยนะครับตรงนี้อ่ะแล้วก็รอให้ทางแอปเขาโหลดให้ถึง 100% ก่อนนะครับถ้าหากว่าถึงแล้วเขาก็จะให้เรานะครับเข้าเล่นเกมเหมือนหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่ 2 เมนูด้วยกันเมนูแรกก็คือเมนูเล่นก็คือเล่นเกมเมนูที่ 2 คือเมนูการตั้งค่านะครับการตั้งค่าก็จะมีในส่วนของเสียงเพลงแล้วก็เกี่ยวกับเสียง sound effect ต่างๆแล้วก็อันนี้คือเกี่ยวกับระบบสั่นนะครับผมก็จะปิดหมดเลยนะ แล้วก็นี่คือวิธีเล่นเกม แล้วก็อันนี้คือภาษา เราสามารถที่จะเลือกภาษาอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาเวียดนาม ภาษาอินโดนีเซีย โปรตุเกสนะครับ แล้วก็รัสเซีย แล้วก็ฟิลิปปิโน ฟิลิปปินส์เนาะ ภาษามาลายูนะครับ ก็คือมาเล แล้วก็ Español นะครับ ก็คือสเปน ไทย เวียดนามนะครับ แล้วก็จีนนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกภาษาที่เราจะใช้งานนะครับ แล้วก็พอเราเลือกแล้วเราก็กดกากบาทปิดไป แล้วก็กดคำว่าเล่นได้เลยนะครับ จากนั้นก็เขาให้เราเล่นเลยนะครับ ก็กดเล่นไปตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ก็เขาให้เรานั้นทำในส่วนของเก็บเป้าหมายของเขาก็คือว่าผสมกัน เลื่อนไปข้างบนทุกคนแบบนี้เองนะ ซึ่งเราก็สามารถถอนเงินได้เลย ทุกคนกดที่นี่เพื่อรับเงินนะ คลิกที่นี่เพื่อรับเงินนะครับ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปว่าแค่เราโหลดแอปก็สามารถถอนเงินได้ มันก็เหมือนกับว่าเป็นแอปแจกเงินให้เราฟรีๆได้แหละทุกคนนะ เดี๋ยวที่เราไม่ต้องลงทุนด้วยนะ เราแค่ดาวน์โหลดแอปแล้วก็มารับเงินฟรีนะครับ แค่นั้นเอง แต่ว่าสามารถรับได้แค่ครั้งเดียวในส่วนของการที่เขาแจกมา ที่เหลือเราต้องทำภารกิจในแอปนะครับ เราถึงจะสามารถหาเงินต่อได้นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ผมกดโอเค มันค้างนิดหน่อยเราต้องจิ้มหลายครั้งเนาะ แล้วก็กดคำว่ารับรางวัลนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet อย่างที่ผมบอกขั้นต้นคลิปว่า ถ้าเราจะเล่นแอปนี้เราต้องมีบัญชีของ True Money Wallet ก่อน โดยที่บัญชีนั้นต้องผูกกับเบอร์ True Money Wallet ด้วย เพราะว่าเราจะนำมาถอนเงิน ดูสิ เราแค่โหลดมาปั๊บเลยเราก็ต้องถอนเงินแล้วทุกคนนะ ฉะนั้นถ้าใครไม่อยากได้เงินก็ไม่ต้องใส่ตรงนี้นะครับ ก็โอเค ผมก็จะใส่เบอร์ True Money Wallet ก่อนนะครับ ตรงนี้ ใส่ให้ดีนะครับ ตรวจสอบให้ดีนะครับ ถ้าเราใส่ผิดสามารถที่จะแก้ไขตอนนี้เองนะ ถ้าเราใส่ผิดก็แก้ไขเลยนะ 0980182023 นะครับ ถ้าเรากดโอเคแล้ว และเรามาอ่านอีกทีหนึ่งอ้าว มันผิดหนึ่งตัว แล้วก็กดย้อนกลับไป แล้วก็กดแก้ไขใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะ กดโอเคไป แล้วก็ กดถอนเงินไปนะครับ ทีนี้ถอนเงินสำเร็จก็น่ารอการชำระเงินนะครับ ผมถอนไปเวลาเท่าไหร่เมื่อกี้ เวลา สองทุ่ม 15 นาทีนะครับ ตรงนี้นะ เรามาทำภารกิจต่อกันนะครับ ภารกิจก็จะมีในส่วนของเงื่อนไขการถอนเงินนะ ซึ่งภารกิจนี้เราต้องไปทำการกดเช็คอินไปนะครับ ซึ่งเมื่อเราเช็คอินแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีเพชร เราก็สามารถมาถอนได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้เช็คอิน เรามีเพชรเยอะก็ตาม เราก็ไม่สามารถถอนได้ เพราะว่าเราไม่ได้เช็คอิน เราไม่ได้ทำตามเงื่อนไขของเขา ฉะนั้นก็ให้เราไปทำตามเงื่อนไขของเขาก่อนนะครับ ก็กดคำว่าเช็คอินไปตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับผมนะหลังจากที่เราได้ทำการเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเล่นเกมกันต่อนะครับ เมื่อกี้เราถอนไปเวลา สองทุ่ม 15 นาทีนะครับ ตรงนี้เราก็ย้อนกลับไป มาถึงตรงนี้เขาได้เขียนว่าให้เราหมุนนะ เพื่อที่เราจะรับ เหรียญรางวัลนะครับ เงินรางวัลสดนะ มันจะมีเงินรางวัลแล้วก็ มีในส่วนของเพชรนะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ย เราหมุนไปนะ เราจะได้รับเป็นเพชรมากกว่า เพราะว่าเขา ได้ตั้งค่าอยู่แล้วตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดหมุนไปเลยทุกคนนะ เมื่อเรากดหมุนไปแล้วเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้รับเป็นอะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้รับเป็นเพชรโอ้ได้เยอะทุกคนนะ 3.15 เพชรเลยนะ ก็ให้เรากดเข้าไปคำว่ารับรางวัลตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เรานะครับทำการเล่นเกมก่อนแต่ว่า เขาแนะนำให้เรากดตรงนี้กดตรงนี้ไปทุกคนนะ แล้วก็ให้เรากดเลือกในส่วนของหีบสมบัติเราสามารถเปิดได้3ครั้งด้วยกัน นะครับ ผมก็จะเลือกมั่วๆเลยแล้วกันเนาะจะเลือกอันนี้ก่อนแล้วก็ จะอันนี้ได้ไป3บาทโอ้ได้3บาทเลยเหรออันนี้ก็กดไปอันนี้ได้ไป9บาทเลย9บาทก็เป็น12บาทแล้วอันนี้ก็เป็น12บาทก็เป็น24บาทเลยเหรอก็ ถ้าเราอยากได้กุญแจเพิ่มนะครับเราก็แค่รับชมวิดีโอไป1ครั้งเราก็จะได้รับกุญแจเพิ่มนะครับก็สามารถเปิดหีบได้เพิ่มอีก3ครั้งด้วยกันนะในที่นี้ผมขอไม่กดแล้วกันผมจะกดคำว่าตกลงไปนะครับ และเหรียญก็จะมาสะสมอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เราก็เล่นเกมกันต่อทุกคนนะ เป็นเกมเกี่ยวกับ puzzle เนาะน่าจะใช้ความคิด เพราะว่าเราต้องใช้ในส่วนการคิดวิเคราะห์นะว่าเราต้องเลือกอันไหนให้มันดีที่สุดนะมาถึงตรงนี้เขาว่าให้เราคลิกที่หีบสมบัตินะเพื่อที่ว่าจะได้เปิดกล่องซึ่งภายในกล่องจะมีหีบสมบัติก็คือจะมีในส่วนของเพชรนะครับฉะนั้นก็ถ้าใครอยากได้สะสมเพชรเพื่อจะไปถอนเงินต่อก็ให้เรากดคำว่าคลิกที่หีบสมบัติตรงนี้ได้เลยนะครับ จากการที่ผมได้ทำการเปิดหีบสมบัติเมื่อกี้ก็ได้รับอยู่ที่ 0.91 เพชรแล้วก็ได้รับเหรียญอยู่ที่ 0.91 เหรียญด้วยกันนะครับซึ่งถ้าเรานะครับอยากได้คูณ2นะครับเราก็ต้องรับชมวิดีโอไป1ครั้งด้วยกันนะครับแต่ว่าที่นี้ผมขอไม่รับชมก็แล้วกันเนาะ ทุกคนนั้นดูเหมือนว่านะครับเงินที่เราได้ถอนไปเมื่อกี้นะครับอยู่ที่1บาทเมื่อกี้นะครับเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับก็กดกากบาทปิดไปก่อนแล้วก็มาดูกันนะครับนี่เลยทุกคนนะนี่นะครับเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะ1บาทนะครับ 0.5 สตางค์นะครับตรงนี้เนาะเราสามารถที่จะรับเงินได้จริงนะครับจากแอปพลิเคชันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจนะครับก็สามารถที่ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ ส่วนนะครับคนที่ต้องการที่จะเล่นแค่รับเงินฟรีๆแล้วก็ไม่อยากเล่นแล้วก็สามารถที่จะลบแอปนี้ทิ้งไปเลยแต่สำหรับคนที่จะหาเงินต่อนะผมแนะนำนะครับก็คือว่าถ้าเราจะไปสะสมในส่วนของเพชรนะครับเราต้องรับชมวิดีโอค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราได้ถอนไป 1.01 1.05 บาททุกคนนะก็กดที่ว่าบันทึกไปเนาะก็จะมีประวัติที่เขาได้โอนเงินมาเมื่อกี้นั่นเองทุกคนนะ วันที่18นะครับตรงนี้นะวันที่18เดือน7นะครับ ก็นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะถ้าใครอยากสะสมเพชรก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าคุณต้องสะสมประมาณ105เพชรนะถึงจะสามารถถอนได้อยู่ที่1บาท.05 สตางค์นะแต่ถ้าคุณอยากใช้วิธีหนึ่งก็คือวิธีตรงนี้ทุกคนนะเป็นวิธีของการแชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับผมนะกดเชิญไปนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับไปยังคนที่เราจะเชิญนะครับเมื่อเราแชร์ไปนะครับแล้วก็ แชร์ไปตรงไหนก็ได้นะครับในที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นโซเชียลต่างๆนะครับเราก็มีโอกาสที่จะมีคนมาสมัครผ่านลิงก์ของเรานะครับ อย่างเช่นนะผมก็แชร์ไปที่ LINE เมื่อกี้นะครับผมนะถ้าหากว่าผมแชร์ไปแล้วก็มีคนที่ผมแชร์ไปนั้น เขาได้สนใจแล้วก็เขาสมัครผ่านลิงก์ของผมเพื่อที่ว่าเขาจะมารับเงินฟรีนะครับ เขาจะได้รับอยู่ที่1บาทจุด05สตางค์เหมือนเราเป๊ะเลย แต่หากว่าเขาเล่นแอปนี้ต่อแล้วก็ดูวิดีโอนะประมาณ 20 วิดีโอขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้รับเงินทันทีอยู่ที่ 1.5 บาทนะครับ อันนี้คือเป็นรายได้จากการที่เราแชร์ลิงก์แล้วก็เพื่อนของเรานั้นมาสมัครมารับเงินลิงก์ผ่านลิงก์ของเรานะ แล้วก็เขาก็รับชมวิดีโอโฆษณาต่อนะประมาณ 20 โฆษณา เราก็จะมีโอกาสรับรายได้เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ อันนี้คือเป็นรายได้ที่เราจะได้รับทุกวันนะ ถ้าหากว่ามีคนมาสมัครผ่านลิงก์ของเรา แล้วก็เขาก็ทำตามเงื่อนไขที่เขาได้กำหนดไว้สำเร็จนะครับ ตรงนี้เนาะสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะก็ลบแอปนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็มาแนะนำแอปพลิเคชันนี้ประมาณนี้นะครับ ว่าแอปนี้สามารถที่จะรับเงินฟรีได้จริง ๆ นะครับ แอปเขาได้แจกเงินฟรีจริง ๆ นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ถ้าหากว่ามีแอปเงินฟรีใหม่ๆแบบนี้ ผมก็จะมาแนะนำต่อนะครับ คุณก็สามารถที่จะมารับชม แล้วก็ สามารถกดติดตามนะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมลงคลิปไปเนาะซึ่งถ้าไม่อยากพลาดจริงๆ คุณต้องกด กระดิ่งนะเพื่อรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วย ถ้าคุณไม่กดกระดิ่ง เวลาผมลงคลิปมันก็จะไม่ส่งไปนะวิดีโอเขาไม่แจ้งเตือน ถ้าหากว่าคุณกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะระบบก็จะส่งไปบอกคุณว่าเออผมได้ส่งวิดีโอไปแล้ว ผมลงคลิปแล้วนั่นเองทุกคนนะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าน่าชื่นชอบฝากกดไลค์แล้วก็มีอะไรก็บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ที่คอมเมนต์เนาะใครได้รับเงินบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ผมก็อยากทราบเหมือนกันว่าคนอื่นได้รับเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ